ครับเพื่อนๆครับพบกับwangkham familyครับเย็นนี้ครับจากทำงานเดี๋ยวไปให้อาหารปลากันนะครับ ไม่ได้ให้เมื่อเช้านี้ครับ2 วันแล้วเดี๋ยวไปให้อาหารปลากันครับผม อาหารปลาผมก็เป็นอาหารปลาดุกนะครับนี่ครับ เอาละครับเดี๋ยวเปิดอาหารปลาก่อนนะครับ นี่ปลากินดีนักเลย นะครับประมาณนี้ครับไม่ค่อยหมดครับผม ปลาเราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น เดี๋ยวต้องเอามาปล่อยเพิ่มนะครับ ไปครับ ไปกันเลย ให้อาหารปลากันครับผม โอ้ หญ้าก็ขึ้นหลายพี่น้อง หญ้าก็ขึ้นเยอะ <coughs> ปลาได้ยินเสียงมาแล้วมารอแล้ว ปึ๊บ ไปกันเลยครับผม <coughs> ครับ มากินอาหารเร็ว ใต้ร่มไม้ ครับขึ้นกินดีมากเลยครับเพื่อนๆ ปลาดุกปลาตะเพียนครับพี่น้อง วิ่ง ตลอด ฝนตกน้ำขึ้นสูงละ เริ่มมีหญ้ามีอะไรผักบุ้งผักหยังขึ้นมามันให้ปลาตะเพียนกินครับ ปลากินพืชก็ได้กิน เลี้ยงไว้ครับอยากกินก็ขว้างแหก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินไปให้ตรงนู้นนะครับ
บอกให้นะว่า
ฮะ
มาก่อนแม่ทุกวันเลย
อะไร พริกมาหวานอันนี้อาหารปลาหน่อยเร็ว นี่ครับขึ้นกินดีครับนะครับเพื่อนๆปลาขึ้นกินดีเลย ปุ๊บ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 เดี๋ยวผมจะไปเลาะหวานทางนู้น เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงน้ำลึกเนี่ยปลาเยอะครับมันจะมาอยู่รวมกันตรงนี้ กินปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บ มีปลานิลปลาตะเพียนนะครับปลาดุก ปลาสลิด ปลาเผาะนะครับ ที่ใหญ่กว่าเพื่อนก็จะเป็นปลาเผาะ หน้านี้กินอาหารดีแต่หน้าหนาวไม่ค่อยขึ้นมากิน มันสิกักเก็บน้ำมันไว้ในโตเนาะ ไขมันนะ เดี๋ยวผมจะไปหว่านตรงไกลๆก่อน บางกลุ่มก็ไม่เข้ามากินนะครับเพื่อนๆเพื่อนก็ ย่านกันบ่จังใด ไม่ค่อยเข้ามากินกัน เดี๋ยวผมจะไปหว่านตรงนู้นตรงคลองแล้วนะครับผม
แสดงว่าเพิ่นบ่ได้ไปเรียนหนังสือเนาะเพิ่นไปเล่นโทรศัพท์เนาะ
ครับ จะเห็นได้ว่าผมก็โยนนะครับ ยอดผัก นะครับผักบวงลงไปนะครับให้ปลาตะเพียนนะครับ ซึ่งเป็นปลากินพืชกิน นะครับ แล้วผมก็ได้นี่กระถินนะครับ ไปใส่ตำส้มตำบักหุ่งได้ครับ แซ่บๆกินกับลาบกับหยังก็ได้นะครับนี่ ตำมะละกอก็อร่อยครับผมกระถิน นี่ครับปลาโคกหนองนาคลองไส้ไก่ผมปูนตัวน้ำบอลใหญ่แต่ตัวไกลๆ นะครับบรรยากาศยามแลงครับพบค่ำครับ ดูปลานะครับ ดูปลาในบ่อของเรา วิถีชีวิตนะครับ <laughs> กลับมาจากทำงานนะครับข้าราชการชั้นผู้น้อย เสร็จแล้วก็มาเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับผมพี่น้อง โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับ จึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กำลังแห่งใจนะครับ wangkham family ของเรา นะครับผม
ทำหนักขนาดนี้เลย
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับทุกคน